โอกาสครั้งสุดท้ายละกันลองครั้งสุดท้ายไม่ได้ก็คือปล่อยละปล่อยวาง
ใช่ ก็มีสองมุมนะ บางมุมมุมหนึ่งก็คิดว่าไม่คาดหวัง แต่มุมหนึ่งก็เฮ้ยเขาเหลือรอดมาตัวเดียวอ่ะ เขาน่าจะต้องเป็นไข่ทองคำได้สิ ชื่อโอมนะครับ ก็ <laughs> พูดอะไรดีอะ ก็
อายุ
อายุสี่สิบ สี่สิบสี่แล้วครับ
ค่ะชื่อตูนะคะอายุสามสิบเก้าค่ะ
ครั้ง
ครั้งแรกประมาณสี่ปี
ประมาณปีสองพันยี่สิบเอ็ดถ้าจำไม่ผิดยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
อ่าแต่ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นก็คือแต่งงานกันแล้วก็ปล่อยมีน้องมานานแค่ไหนแล้วคะ
อ๋อจริงๆก็ก็สักประมาณหกเดือนแต่ว่าเราไปตรวจไปตรวจร่างกายมาก่อนแล้วก็พบว่าหมอเขาก็แจ้งมาว่าโอกาสที่จะมีธรรมชาติมันยากเพราะตอนแต่งงานก็อายุเยอะแล้วก็เลยคิดว่าเข้ากระบวนการให้เร็วที่สุดเลยดีกว่า
ประมาณ มียาก ตั้งแต่แต่งงานมาใช่ไหมคะก็มีการตรวจภาวะการมีบุตรยากอะไรเงี้ยก็พบว่ามีเนื้องอก
ค่ะ
แล้วก็ไปปรึกษาที่คลินิกแห่งหนึ่งอ่าอาจารย์ก็เลยให้แบบเคลียร์ไอ้ตัวพวกเนื้องอกออกไปอันนั้นก็เริ่มการรักษาแล้วก็เว้นไว้หนึ่งปีแล้วก็มาเริ่มขบวนการ
ค่ะ
อิกซี่ อ่าพอขบวนการ อิกซี่ เสร็จครั้งแรกที่ทำก็คือเก็บไข่ได้แปดฟองแล้วก็ได้ตัวอ่อนสามตัวซึ่งไม่ได้ตรวจโครโมโซม
อืม
แล้วก็ใส่ตัวอ่อนสองครั้งก็ติดทั้งสองครั้งแล้วก็ยุติการตั้งครรภ์
อ่า
ก็มีลูกค้าแนะนำลูกค้าบอกว่าเคสมีเคสยากๆอะไรที่เนี่ยประสบความสำเร็จก็ก็เลยเขาก็เลยให้เบอร์คุณยุ้ยมา
อ่า อ่า
อ่าก็เลยติดต่อเข้ามาค่ะ
อ่าแล้วก็เริ่มวางแผนกัน
แล้วก็เริ่มวางแผน
ใช่
มีไข่น้อย
อ่า
แล้วก็มีค่า เอ เอ็ม เอช
ค่ะ
ที่ต่ำ
อ่า
อ่า
แล้วก็ของผู้ชายก็ไม่ค่อยดีด้วย
ค่ะ
ค่าตัวสเปิร์มที่ตรวจออกมา
ค่ะ
สเปิร์มตัวก็น้อยเคลื่อนไหวก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าตอนแรกก็คิดว่าโอกาสคงจะไม่รู้เหมือนกันก็น่าจะยาก
ก็แบบโอกาสครั้งสุดท้ายละกันลองครั้งสุดท้ายไม่ได้ก็คือปล่อยละปล่อยวางสุดท้ายเราก็ได้เก็บไข่ก็คือเก็บไข่รอบแรกได้เจ็ดฟอง
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ได้ตัวอ่อนมาหนึ่งตัว
อ่า
ที่เป็นบลาส
เป็นที่เป็นบลาสแล้วก็ตรวจโครโมโซมผ่าน
ค่ะ
ค่ะหนึ่งตัวเท่านั้น
คือเรา เก็บไข่ที่นี่สองครั้งครั้งที่สองก็ได้ได้ไข่หกฟองแต่ว่าไม่ได้ตัวที่เป็นบลาสเลย ก็เลยสรุปว่าเก็บไข่สองครั้งได้ตัวที่เป็น
ก็เลย fail ไป
blast ตัวเดียว
อืม
แล้วก็โชคดีมากที่ไปตรวจโครโมโซมแล้วแล้วผ่าน
ค่ะถ้าที่ยุ้ยจำไม่ผิดก็คือ
เป็น abnormal
ใช่เป็นไข่ abnormal ใช่ค่ะ
เป็นไข่ที่ไม่ปกติ
และตอนนั้นมีความรู้สึกยังไงว่าเราจะต้องส่งตรวจกับไข่
คือณตอนนั้นก็คือแบบไม่ได้คิดแล้วว่าแบบฉันจะได้นะอะไรเงี้ยก็คือแบบไม่เป็นไรลองตรวจไป
ที่มัน
คงโอกาสคือแบบไม่ไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีสองมุมนะบางมุมมุมหนึ่งก็คิดว่าไม่คาดหวังแต่มุมหนึ่งก็เฮ้ยเขาเหลือรอดมาตัวเดียวอ่ะ
อืม
เขาน่าจะต้องเป็นไข่ทองคำได้สิ มันก็ก็ห้าสิบห้าสิบ
อ่า
แต่สุดท้ายที่เออ
แต่แต่พี่อยากปล่อยวางละพี่แบบไม่คาดหวังแล้ว
อ่า
เดินรอบบ้านเลย คือตอนคุยโทรศัพท์นี่ก็เดินรอบบ้านเลยตื่นเต้นมาก
อ่า
แกจะมีแนะนำให้ในเรื่องของการส่องกล้องเนาะเพื่อดูความพร้อมของแบบผนังมดลูกเราอะไรอย่างเงี้ยก็มีส่องกล้องมี อี อาร์ เทส แล้วก็มีตรวจพวก ภาวะภูมิคุ้มกันของของแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ซึ่งของพี่ตูนอ่ะ
เจอทุกอย่าง
เจอ
<laughs> เจอทุกอย่างที่พูดมา
ใช่
ใช่
เราเจออะไรบ้างนะคะ
เจอมีติ่งเนื้อ
อ่า
อ่ามีติ่งเนื้อแล้วก็อันนี้หมอก็รักษาให้โดยตัดติ่งเนื้อไป
ค่ะ
แล้วก็กินยาสามสิบวัน
อืม
แล้วก
มี
็
ผลอีล่า
ค่า
ผล อี อาร์ เทส ก็หนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมง
โอเคแล้วก็คือเป็นชั่วโมงที่ตรง
ตรงกับรอบอ่า
โอเค
แล้วก็ในเรื่องของภูมิคุ้มกันอันนี้มันก็จะมีในส่วนของมีความเสี่ยงนิดนึง
อ่า
อันนี้หมอก็แนะนำให้ฉีดยา
ค่ะ
ค่ะก็คือฉีดยามาประมาณเกือบสามเดือน
ได้หยุดยังคะ
หยุดแล้วค่ะ
อยู่ดี
โอเคค่ะ